สวัสดีค่ะครีมZISHBETนะคะ วันนี้ครีมก็จะพาพี่ๆทุกคนมารู้จักกับเหยื่อแบรนด์ KIM LONG ณ ปัจจุบันเนี่ยเหยื่อตกปลานิลตัวนี้นะคะ เป็นเหยื่อขายดีอันดับหนึ่งในเวียดนามเลย สำหรับซองสีฟ้าก็จะเป็นรสตับนะคะ ซองสีส้มก็จะเป็นรสกุ้ง แล้ววันนี้ครีมก็จะพาไปดูว่าเวลาเหยื่อตัวนี้อยู่ในน้ำเนี่ย action จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
เมื่อเหยื่ออยู่ในน้ำนะคะ เหยื่อจะค่อยๆโรยตัวลง กระจายตัวสร้างหมอกเป็นวงกว้างเพื่อเรียกฝูงปลาค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นเมล็ดข้าวพองเล็กๆลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำใช่ไหมคะ สำหรับหมายธรรมชาติหรือบ่อตกปลาที่มีปลาเล็กจำนวนมากๆเนี่ย เมล็ดข้าวพองตัวนี้จะช่วยดึงปลาเล็กขึ้นไปกินบนผิวน้ำนั่นเอง และเหยื่อ KIM LONG ก็สามารถนำไปตกลอยได้ดีมากๆเลยค่ะ ในคลิปหน้าคิมก็จะมาสาธิตวิธีผสมเหยื่อนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามและฝากเหยื่อ KIM LONG ไว้เป็นอีกทางเลือกของพี่ๆน้าๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คิมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ